พาทำความรู้จักน้องอันปันแทกุกไลอายุน้อยลีดเดอร์ของวง ChoCo1&2 ปีนี้เป็นปีที่แทกุกไลไปเดบิวต์ที่เกาหลีกันหลายคนเลย เช่นเดียวกับสาวน้อยมากความสามารถคนนี้ อันปันอัญญปันภูวเศรษฐาวัฒน์ที่ช่วงนี้มักจะเห็นเธอผ่านไทม์ไลน์บ่อยๆ ด้วยความที่น่ารัก ตัวเล็กและมีความสามารถทำให้เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะพามารู้จักกับน้องให้มากขึ้น น้องอันปันมีชื่อจริงว่าอัญญปันภูวเศรษฐาวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2010 ปัจจุบันอายุ 13 ปีเป็นคนจังหวัดสุรินทร์อันปันเรียนรู้การเต้นการร้องเพลงตั้งแต่อายุ 7 ขวบแถมเธอยังมีลิซ่าเป็นไอดอลและหากยังจำกันได้ในปี 2021 น้องอันปันเคย cover เพลงลิซ่า มียอดวิวเข้าชมหลักล้านวิวจนกลายเป็นไวรัลอีกด้วย ปัจจุบันน้องอันปันเดบิวต์กับค่าย ChoCo อย่างเป็นทางการเปิดตัววง ChoCo1&2 เจค and อันปัน ด้วยเพลงติดหูอย่าง Fruity Loop เป็น unit คู่ชายหญิง debut stage ในรายการ Mnet M Countdown ซึ่งเธอก็ทำได้ดีเป็นอย่างมาก แฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างชาติพากันชื่นชมความเล็กพริกขี้หนูของเธอจนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อนาคตสาวน้อยคนนี้จะต้องโด่งดังมากแน่ๆ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องอันปันเด็กไทยในเกาหลีอีกคนนะคะ แอดเห็นความสามารถของน้องแล้วทึ่งมากจริงๆน้องเก่งมากๆเลย